สวัสดีอรุณสวัสดิ์พี่ๆตอนเช้านะครับผม ก็วันนี้นะครับอากาศเนาะเริ่มเปลี่ยนน่าจะเริ่มหนาวกันแล้วนะครับผมอากาศเริ่มดีนะครับ ตอนเช้านะครับผมบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับผมในส่วนของบ้านเรานะครับผม ก็ จับเด็กๆนะครับผมมาปล่อยลู่เดินเดินเล่นนะครับผมปล่อยเด็กๆมา จับลู่เดินเล่นหน่อยนะครับ อันนี้นะครับอนาคตทีมชาตินะครับเพิ่งนี้ <laughs> อนาคตทีมชาตินะครับ แรกเลยนะครับเจ้าเบเบ้นะครับเจ้าเบเบ้นะครับเจ้าเบ้นะครับ อันนี้รอแล้วนะครับผม เริ่มรอขึ้นทุกวันทุกวันนะครับตัวนี้เลี้ยงง่ายมากครับแป๊บเดียวนะครับกาดน้ำตากแดดแป๊บเดียว เนื้อตัวแข็งเนี่ย สมกับเป็นสายเลือดนะครับ เลี้ยงง่ายมากครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลี้ยงง่ายมากนะครับ เซมนะครับจะเบเบ้นะครับ ก็กำลังคึกนะครับกำลังคึกกำลังสวยนะครับ กำลังหล่อ นะครับ เดี๋ยวผมเตะอีกสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็ผมจะเริ่มลงขมิ้นแล้วนะครับ ขอเตะสักครั้งแล้วก็เดี๋ยวลงขมิ้นนะครับ มาดูความหล่อกันนะครับพัฒนาของตัวนี้นะครับ เจ้าเบเบ้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับตัวนี้ทีเด็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้ทีเด็ดเหมือนกันนะครับ เตะครั้งแรกเตะคอพับไปสองครั้งอ่ะ คือแบบเออสุดมันมันต้องมีอะไรดีนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้รักเลยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับอ่ามาชม ตัวนี้เชิงนะตัวนี้สีเชิงนะครับผมสีสาสีสาพม่าเลยนะเป็นสาขาวนะครับ สาพม่านะครับผม ชุดพี่โคตรเก่งนะครับชุดพี่โคตรเก่ง วันนี้ผมเห็นแววแล้วนะครับมันยังไม่มีแรงนะครับเพราะว่าผม น่าจะตัวเนี้ยผมไม่ได้ปล่อยเท่าไหร่นะครับผมขังที่สุ่มนะครับ ผมเตะดูสองสามนาทีนี่แหละครับสองสามนาทีนี่แหละคือแบบโซโล่เลยนะครับขนาดไม่แข็งแรงนะ ขนาดไม่แข็งแรงมีลำโซโล่มีนี่ให้เห็นเลยนะครับ รออายุครับรออายุนะครับ ตัวนี้เจ้าสาปราบเซียนนะครับเจ้าสาปราบเซียนนะครับ สาปราบเซียนนะครับ อันนี้น่าจะพอหลอกได้หน่อยนึงนะครับหลอกว่าเป็นพม่านะครับว่าเป็นลูกผสมไม่ใช่พม่าเนาะ เป็นลูกผสมนะครับ ถ้าไม่ถามเชิงก็ อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับ หล่อจัด ยังผอมอยู่ครับยังผอมอยู่รอยชน อยู่สองเจ็ดนะครับตอนนี้ยังผอมอยู่นะครับไก่ไก่เล็กเลยนะครับ ไก่เด็กเลยเลยไก่เด็กมากๆนะครับแต่รอครับรอ รอครับรอมากนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับผม เจ้าฟ้าลั่นของเรานะครับผมเจ้าฟ้าลั่นคนที่ถามเยอะเหลือเกินนะครับตัวนี้นะครับ ถามเยอะมากๆนะครับฟ้าลั่นยังไม่เตะครับฟ้าลั่นยังไม่เตะนะครับ ใจเย็นๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับก็ เอาเด็กๆหนุ่มๆรอๆนะครับมาทักทายพี่ๆนะครับผมนะครับตอนเช้านะครับผมพอได้มี คลิปทักทายพี่ๆนะครับผม ก็ อากาศเปลี่ยนแล้วก็ขอให้พี่ๆนะครับจับไก่นะครับผม ก็เลี้ยงออกชนเลี้ยงไปยังไงก็ชนะนะครับผม หรือใครสนใจสมุนไพรบำรุงไก่ชนก็ ทักเข้ามานะครับผมศูนย์ แปด สอง สอง หก แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่งนะครับ ลองเอาไปเลี้ยงดูครับพี่ๆนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ